สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้ามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ามื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับ Chotika Channel อีกแล้วจ้าพี่น้องคะตำบักฮุง ตำลาวๆจ้าพี่น้องตำปูปลาร้าจ้าแต่บ่มีปูนะคะ อ่อมเนื้อ วงเล็บหมูนะคะหมูใส่บักเขือจ้า อ่อมแซ่บๆน้ำปลาร้าหอมๆแล้วก็จะมี ปลาร้าสับผัดแล้วนะคะผัดสุกแล้วนะคะ ได้มาแต่ห่างดอกจ้าแซ่บแซ่บเครื่องเคียงเขาเจ้าขนาดเลยเนี่ยอีหลี หอมข่าหอมข่ามากเลย มะเขือเปราะสามลูกนะจ๊ะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องคะ ลูกข้าวเหนียวค่ะลูกข้าวเหนียวมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันค่ะคิดอยากกินลาวๆมื้อนี้กินกับ ตำบักหุ่งลาวๆแม่จ้ะ เพียคำแซ่บๆอืม ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บแบบว่ารสชาติที่เจ้าของกินจั่งซี้นะ รสชาติที่ฟ้ากินนะคะ อืม อ่อมเนื้อหมูจ้ะ ปลาร้าสับพี่น้อง หอมข่าคักคัก ผัดแล้วสุกแล้วนะจ๊ะ อืม อืม แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แดดไล่ที่ละบาด อย่าฟ้าวไล่อย่าฟ้าวไล่กินข้าวก่อน อาหารอาหาร บรรยากาศเกี่ยวกับโรงเกี่ยวข้าวเนาะจ้ะเนาะ กินอยู่นาเนาะตำบักหุ่งแจ่วปลาร้าอ่อมซี้เนาะ มีแฮงมีแฮงเกี่ยวข้าวขนาดแล้วจั่งซี้ แต่ก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่าเนาะจ้ะเนาะ ฝานมักออก อีสานอีสานจ้ะลาวๆจักหน่อย อืม ฮ้อนแล้วพี่น้อง บ่แดดไล่ อืมนั่งอาบแดดบัด คุยเอา อืม หลบก่อนจ้ะ มันฮ้อน <laughs> อืม จับน้ำก่อนพี่น้อง ตำ ตำไส้กับปูนาดองเนาะค่ะเนาะ ปูนาดองบ้านเฮาแหมคือแซ่บอยู่นี่บ่มีค่ะบ่มี ใส่บักกอกเป็นซั่น ตำลาวๆกินกับข้าวอะแซ่บ อืม จำน้ำมันก่อน นี่เด้อแมงวัน ปิดก่อนพี่น้องแมงวันมา เผ็ดพร้อม <laughs> น้ำตาแตก <laughs> เผ็ดพี่น้องเผ็ด จะแนวเผ็ดๆจ้ะมื้อนี้ เผ็ดกับฮ้อนตีกัน โอ้ยเผ็ดแล้วอิ่มแล้ว นี่ไปหากิน น้ำกันเด้อพี่น้องเออ นี่จากดอกจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แน่เด้อฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Chotika Channel ด้วยนะคะปากแดงหมดแล้วนี่จากดอกค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ